But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมารุ่นไตรมาสเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อโค้ดด้านหน้าสภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะสำหรับเหรียญเสมารุ่นไตรมาสเนื้อนวะโลหะหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับเหรียญสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จขี่กวางเหลียวหลังหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อโค้ดเนื้อทองแดง สภาพสวยเหรียญสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญทองแดงขี่กวางเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปาดตาลหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาคร จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ เก็บได้ไม่หนักเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญป่าตาลหลวงพ่อฉาบวัดศรีสาครนะคะ เหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญโชคลาภบารมีแปะลงสีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อทองแดงลงยาตอกโค้ดภาษาจีนตอกหมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์ด้านหลังสภาพสวยมากน่าเก็บน่าบูชานะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะผิววิ้งค่ะ สำหรับเหรียญแปะลงสีนะคะเหรียญสวยๆเหรียญเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมากระไหลทองหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสี่ สภาพสวยหายาก สภาพสวยนะคะค่อนข้างที่จะหายากค่ะ หายากแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มกระไหลทองวัดกลางบางแก้วสวยๆหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยเจอหายากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เนื้อทองแดงบล็อกธรรมดาสภาพสวยสภาพสวยนะคะแต่เป็นบล็อกธรรมดาค่ะเก็บได้หมดนะคะสำหรับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเนื้อทองผสมเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์กรุงเทพปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เลี่ยมจับขอบเงินเก่าสภาพสวยหายาก หายากนะคะไม่ค่อยเจอนะคะสภาพสวยค่ะ เก่ามากเลยนะคะแค่เลี่ยมจับขอบก็เก่ามากแล้วค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับของเก่าๆค่ะสำหรับท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเนื้อทองผสมเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์กรุงเทพนะคะเลี่ยมจับขอบเงินเก่าสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพหลังพระแก้วมรกตเลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพสวยสวยเดิมนะคะเลี่ยมเก่ามากเลยค่ะ ค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อสดนะคะ หลังรูปพระแก้วมรกตสวยๆเดิมๆเลี่ยมเก่าองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกัจจายเนื้อตะกั่วสนิมแดงยุคอยุธยาสภาพสวยสมบูรณ์หายากน่าบูชามากเลยนะคะ เก่ามากเลยค่ะ เป็นสนิมแดงนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะพระเก่ามากเลยนะคะเก็บไว้ใช้เก็บไว้ดูได้หมดเลยนะคะพระเก่าๆหายากแบบนี้ค่ะสำหรับพระสังกัจจายเนื้อตะกั่วสนิมแดงยุคอยุธยานะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะของเก่าๆแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะเก็บสะสมได้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ออกวัดพิชัยญาติกรุงเทพ เนื้อทองแดงลมดำสภาพสวยสวยเดิมค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะน่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นค่ะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบกระไหลทองลงยาสีธงชาติหลังเข็มกัดพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพสวยสภาพสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นเข็มกัดนะคะ สมบูรณ์นะคะไม่หักไม่หายนะคะถือว่าสวยสมบูรณ์ทั้งอันเลยนะคะสำหรับแหนบกระไหลทองลงยานะคะ ค่ะสำหรับแหนบกระไหลทองลงยาสีธงชาติหลังเข็มกัดสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระครูอดุลธรรมประยุทธ์วัดโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลี่ยมจับขอบทองไมคอนจากวัดพร้อมใช้สภาพสวยนะคะสวยเดิมนะคะล็อกเก็ตก็สวยแล้วกรอบทองไมคอนสวยมากค่ะเห็นไหมคะ สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับล็อกเก็ตพระครูอดุลธรรมประยุทธ์นะคะวัดโคกกระเทียมจังหวัดลพบุรีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ต่อโค้ดหมายเลขเนื้อทองเหลืองรมดำสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ผิวสวยผิวเดิมนะคะรมดำเต็มค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ กิ่งดังดีนะคะถือว่าสมบูรณ์ค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไพลีพินาศหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลขด้านหลังกล่องเดิม เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะฝังพลอยด้านหน้านะคะ ต่อโค้ดหมายเลขด้านหน้าด้วยนะคะเหรียญสวยเหรียญเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเหรียญสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่นห้าวัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยสมบูรณ์นะคะขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะองค์นี้หนามากเลยนะคะ พระหนาๆนะคะพระสวยค่ะ สำหรับพระผงวัดปากน้ำรุ่นห้านะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังยันน้ำเต้าปี สองพันห้าร้อยสิบสาม วัดศรีละขันธ์กรุงเทพเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสกสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ สำหรับพระปิดตานะคะหลวงพ่อ วัดศรีละขันธ์นะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนนั่งกุมารเนื้อชินพิมพ์สองหน้าหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สภาพสวยสมบูรณ์ น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยสมบูรณ์นะคะ เป็นเนื้อชินพิมพ์สองหน้าค่ะนั่งกุมารนะคะ พระสวยพระเดิมนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนนั่งกุมารพิมพ์สองหน้านะคะหลวงพ่อกวยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังยันน้ำเต้าวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสกสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะเป็นสมเด็จเนื้อสายลุงนะคะสวยค่ะ พระสมบูรณ์มากเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงน้ำมันปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะเป็นเนื้อผงน้ำมันค่ะ เนื้อแน่นดีมากเลยนะคะ สำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงน้ำมันนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นขุนช้างเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์เมตตาโชคลาภ ดีมากเลยนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะสำหรับองค์นี้ ขุนช้างเนื้อผงนะคะเห็นไหมคะ แปลกนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่าๆแปลกๆแบบนี้ค่ะสำหรับขุนช้างเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์เมตตาโชคลาภดีมากเลยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมนะคะแนะนำเลยนะคะเก่ามากนะเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระโคนสมอเนื้อดินกุจังหวัดอยุธยาพิมพ์นาคปกสภาพใช้ดูง่ายหายากน่าบูชามากเลยนะคะ เป็นพิมพ์นาคปกนะคะสำหรับพระโคนสมอนะคะ สภาพใช้นะคะ แต่เป็นพิมพ์หนึ่งนะคะที่หายากนะคะสำหรับพิมพ์นาคปกค่ะ ค่ะสำหรับพระโคนสมอเนื้อดินกุจังหวัดอยุธยานะคะพิมพ์หน้าปกหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สาม ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้โชว์เก็บไว้สะสมได้หมดเลยนะคะพระใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญมหาโชคมหาเศรษฐีหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อตะกั่วหน้ากากกระไหลทองตอกโค้ดหมายเลข สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะคะหน้ากากกระไหลทองนะคะ สวยมากค่ะพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญมหาโชคมหาเศรษฐีหลวงปู่โสรสนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลเนื้อผงว่านผสมเหล็กไหลกล่องเดิมสภาพสวยสภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะเป็นพระของขวัญพิมพ์ใหญ่นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมเหล็กไหลนะคะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะพิมพ์ใหญ่ไม่ค่อยเจอเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์สามชั้นรุ่นประวัติศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลังปั๊มตากล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสภาพพระสวยเดิมเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะอย่าปล่อยให้หลุดมือนะคะต้องเก็บต้องสะสมนะคะเพราะว่าราคาไม่แรงนะคะสามารถเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์สามชั้นรุ่นประวัติศาสตร์นะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะสองร้อยสามารถเก็บสะสมได้แล้วค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under My bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and